Welcome to บานาฮิล มาถึงเป็นที่เรียบร้อยหลังจากนั่งกระเช้ามา ยาวพอสมควร หมอกเยอะมาก นู่นฝั่งนู้นขาวเลยนะเห็นไหมมองไม่เห็นอะไรเลย ยังไงธาราหนาวไหม หนาวไหม ภูผาหนาวไหม ภูผาอยู่ที่ไหนนี่ มาทำอะไรที่นี่ ฮะ ทำอะไรที่นี่ ฮะ